เรามาดูเรื่องของ Digital Asset กันบ้างนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันนี้คงไม่ใช่แค่สินทรัพย์การลงทุนทางเลือกกันต่อไปแล้ว ยิ่งวันยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น แล้วมีการลงทุนในหลากหลายรูปแบบนะครับ โอกาสในการที่จะเข้าไปลงทุนใน Digital Asset จะเป็นอย่างไร รูปแบบที่ว่าถึงมีอะไร มีอะไรเป็นข้อควรที่จะมีการพิจารณาก่อนที่จะไปลงทุนกันบ้าง วันนี้ตรวจสอบประเด็นนี้กันเลยนะครับ กับทางด้านของดร.ธนพล ศรีธัญพงศ์นะครับ เป็นนักกลยุทธ์ฝ่ายการลงทุน ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน SCBCIO ธนาคารไทยพาณิชย์ ดร.แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ คุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ
ค่ะก็เลยอยากให้ทำความเข้าใจกับผู้ลงทุนก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วความหมายของตัว Digital Asset นะคะเรามองอย่างไรแล้วก็ทำไมการที่สมัยนี้คนพูดถึง Digital Asset เนี่ยอาจจะไม่ใช่เพียงแค่สินทรัพย์ทางเลือกอีกต่อไปค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสไลด์หน้าแรกนะครับ เกี่ยวกับนิยาม Digital Asset สั้นๆนะครับ จริงๆ หลายท่านอาจจะเคยคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ ว่าภาพของ Digital Asset เนี่ยมันคือนะครับ นิยามสั้นๆง่ายๆนะครับของทางพรก.จากพรก.ตัวการประกอบธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับเราแบ่งสินทรัพย์ดิจิทัลออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ก็คือ Cryptocurrency อย่างที่เรา คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ กับ Digital Token นะครับ ซึ่งตัว Digital Token เนี่ยมันรวมไปถึงตัวพวก Utility Token ต่างๆ แล้วก็ไอ้ Investment Token อื่นๆนะครับ ซึ่งจริงพูดกันให้มันง่ายๆนะครับ ก็คือเรารวมไปมันนอกไปจากนอกเหนือจาก Cryptocurrency แล้วนะครับ ยังรวมไปถึงตัวพวก non fungible token นะครับ แล้วก็พวกเหรียญแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ซึ่งรวมไปถึงการใช้งานตัว decentralized application ด้วย พวกนี้อยู่ใน universe ของตัวสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดที่นักลงทุนคุ้นเคยนะครับ แล้วก็keyword สำคัญเนี่ยมันจะเล่นอยู่บน 3 เรื่องนะครับ ก็คือ decentralized system นะครับ blockchain แล้วก็ smart contract นะครับ ซึ่งเราคงไม่ขอพูดตัวรายละเอียดนะครับ เพราะคงใช้เวลาเป็นชั่วโมงแน่ๆ แต่ว่าภาพตรงนี้อยากจะให้นักลงทุนเห็นภาพนะครับว่า Digital Asset ที่ว่าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องทั้งหมดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอสไลด์นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นโอกาสนะครับในการที่ โลกของการลงทุนเนี่ยเปลี่ยนไปมากนะครับจากภาพตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า Digital Asset เนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นมาละนะครับแล้วเราอาจจะถือได้ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราถือเขาเป็นเนี่ยรายชั้นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งได้เลยทีเดียวนะครับจากเหตุผลอย่างน้อยประมาณ 3 ข้อที่นึกออกตอนนี้นะครับประการแรกคือในเรื่องของการจัดเก็บมูลค่านะครับอย่างที่เราเห็นภาพกันดีนะครับตั้งแต่กระแส Bitcoin มานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ชัดเจนอยู่แล้วว่าภาพของตัว Digital Asset ปัจจุบันเนี่ยนะครับเริ่มมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่นักลงทุนนะครับรวมถึงนักลงทุนสถาบันต่างๆด้วยเนี่ยเริ่มหันมาสนใจนะครับในการมองเขาเป็นตัว store of value นะครับหรือการจัดเก็บมูลค่าได้ในรูปแบบหนึ่งแล้วนะครับทางเลือกมีมากมายนะครับประการที่ 2 คือในเรื่องของโอกาสในการเติบโตในรูปแบบต่างๆนะครับจริงๆถ้าเราคุ้นกับวงการ Digital Asset กันมาเนี่ยจะเห็นคำที่เรียกว่า ICO IEO STO พวกเนี้ยอันเนี้ยคือเหตุผลประการที่2นะครับแล้วปัจจุบันจะมีเรื่อง
อืม
Asset Tokenization อีกนะครับคือการแปลงสินทรัพย์ไอ้ physical จริงๆของเราเช่นอสังหาเครื่องประดับเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นรูปของโทเค็นนะครับซึ่งใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนแบบนี้เป็นต้น พวกนี้คือโอกาสการเติบโตของตัวสินทรัพย์ในรูปแบบต่างๆมากมายนะครับก็จะเป็นอีกเทรนด์ใหญ่เทรนด์หนึ่งนะครับที่โลกของ Digital Asset เนี่ยสามารถให้นักลงทุนได้นะครับรวมถึงผู้ระดมทุนด้วย ประการที่ 3 คือในเรื่องของการที่ Digital Asset เนี่ยถูกมองว่าเป็น Fixed Income Alternative แล้วนะครับเป็นตัวเลือกของการสร้างรายได้เช่นเดียวกับการลงทุนในตราสารหนี้เหมือนกันนะครับมันเป็นมายังไงก็มาจากกระแสตัว yield farming ในวงการ DeFi เราจะเห็นภาพกันชัดเจนนะครับว่าการฝากเงินนะครับในโลก ความเป็นจริงเนี่ยที่ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ น่าดึงดูดเท่าเหมือนสมัยในอดีตแล้วนะครับจากการดำเนินนโยบายที่เรียกว่าไม่ปกติของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็การเกิดขึ้นของกระแส Digital Asset แบบนี้นะครับด้วยเหตุผลประมาณ3ข้อนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับการจัดเก็บมูลค่าโอกาสการเติบโตแล้วก็การมองเป็นการสร้างกระแสรายได้คงที่นะครับที่สามารถทำได้จาก DeFi เนี่ยนะครับภาพทั้งหมดตรงนี้เป็นตัวเร่งนะครับที่ทำให้เรามองว่าสินทรัพย์ดิจิทัลปัจจุบันเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็หนึ่งในทางเลือกการลงทุนเนี่ยแน่นอนแหละนะครับลงทุนโดยตรงบนภาพของ Digital Asset เลยนะครับบน Universe ของตัวสินทรัพย์ที่ปรากฏอยู่นะครับหรือนะครับเราไปลงทุนในตัว Digital Asset Company นะครับหรือบริษัทที่มีการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้อีกทีก็นับว่าเป็นโอกาสในการลงทุนที่เปิดกว้างครับ
ครับ ดรธนพลครับทีนี้เนี่ยการลงทุนจะไปลงทุนโดยตรงที่ Digital Asset ก็ได้แต่ว่าอย่างที่ดรแวงว่าก็จะมีบริษัทนะครับที่เขาก็เกาะกระแสเรื่องเกี่ยวกับ Digital Asset แล้วก็เข้าไปลงทุนในนั้นความแตกต่างของมันในเชิงโอกาสของนักลงทุนมันเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับผมในส่วนของตัวบริษัทนะครับเราพูดถึงบริษัทก่อนว่าถ้าเรามองเป็นหุ้นเนี่ยนะครับแน่นอนแหละนะครับบริษัทที่เราเรียกว่าเป็น Digital Asset Company เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับตามสไลด์หน้าที่2นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นภาพนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ Digital Asset Company ที่เราสามารถเลือกลงทุนได้เนี่ยนะครับแบ่ง ต้องทำธุรกิจเนี่ยวนเวียนกันนะครับประมาณ7ธุรกิจนี้แน่ๆนะครับในอนาคตอาจจะมีเพิ่มไปอีกด้วย3นะครับก็คือแน่นอนอันแรกคือเรื่องการชำระเงินนะครับเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะมีสไลด์ในหน้าถัดไปนะครับแต่พูดในภาพใหญ่ก่อนนะครับว่ามันจะมีธุรกิจเหล่านี้ประมาณ7ธุรกิจนะครับที่ Digital Asset Company เนี่ยเขามีการประกอบธุรกิจอยู่และนักลงทุนเนี่ยสามารถทยอยนะครับเลือกเข้าไปลงทุนได้นะครับประการแรกคือในเรื่องของตัวการชำระเงิน payment นะครับแล้วก็เรื่องที่2จะเป็นเรื่องการทำฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ในการไม่ว่าจะเป็นการขุดการเก็บ Digital Asset พวกนี้นะครับรวมถึงอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องพวก Semiconductor พวกนี้เกี่ยวทั้งหมดนะครับ ตัวที่3นะครับธุรกิจที่ 3 คือพวก crypto miner เลยก็พวกขุดบริษัทที่ขุดเหรียญต่างๆนะครับ
อืม
อันที่4เนี่ยนักลงทุนคุ้นกันดีนะครับเป็น exchange ก็คือเป็น
อืม
ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนนะครับก็คือเช่นบริษัทที่ทำหน้าที่เป็นตัว trading platform ต่างๆนะครับ ประการที่ 5 คือในกลุ่มของธุรกิจหรือบริษัทที่นะครับมีการถือและมีการเทรดตัวเหรียญตัวนี้นะครับถ้าจะยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็บริษัทอย่างตัว MicroStrategy หรือ Tesla นะครับที่ทาง CEO เนี่ยประกาศชัดอยู่แล้วนะครับว่านอกเหนือจากธุรกิจหลักเนี่ยก็จะมีการ แบ่ง portion นะครับของตัวเงินลงทุนเนี่ยเข้ามานะครับถือครองสินทรัพย์พวก Digital Asset แล้วก็พวกเหรียญคริปโตนะครับกลุ่มที่ 6 ก็จะเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ทำกลุ่มที่เป็นตัว provide solution ให้สำหรับการ ถือนะครับ Digital Asset สำหรับบริษัทอื่นๆนะครับ กลุ่มที่7นะครับอันนี้กลุ่มใหญ่นะครับแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่ผมกำลังพูดคุยกันอยู่ด้วยนะครับก็ในเรื่องของตัว banking แล้วก็ asset management นะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เหมือนกันนะครับว่าภาพของการลงทุนใน Digital Asset เนี่ยมันเปิดกว้างค่อนข้างมากเลยนะครับไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่การซื้อขายเหรียญอีกต่อไปแล้วนะครับมันรวมไปถึงตัว NFT นะครับมันรวมไปถึง Decentralized Application ต่างๆ Trend DeFi ต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยมองไปถึงตัว GameFi นะครับ TradeFi มันมีเทรนด์มากมายตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันรวมอยู่ในกลุ่มที่ 7 ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
7 กลุ่ม 7 กลุ่มธุรกิจพวกนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีหลายๆธุรกิจนะครับที่เป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขาได้เริ่มทำธุรกิจตรงนี้แล้วจริงๆนะครับยกตัวอย่างในหน้าสไลด์ที่3นะครับก็จะเป็นการทำแมปให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นภาพนะครับว่าตัวอย่างชื่อหุ้นนะครับอันนี้เราแค่แนะนำเป็นลักษณะตัวอย่างนะครับไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับว่า
อืม อืม
บริษัทเหล่านี้นะครับถ้าจัดกลุ่มออกมาตาม7ประเภทธุรกิจเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับแต่ละคนแล้วก็แต่ละบริษัทเนี่ยเขามีการทำอะไรกันบ้างถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับอย่างเช่นตัว MicroStrategy นะครับก็จะถูกจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่เป็น Crypto Holding and Trading นะครับก็จะเห็นตัวจุดดอกจันอยู่สำหรับตัว MicroStrategy ตรงนั้นนะครับก็จะเป็นภาพที่ทำให้นักลงทุนเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่า ตรงเนี้ยนะครับเราเนี่ยนะครับนักลงทุนเนี่ยสามารถนะครับเลือกลงทุนในแต่ละบริษัทที่นะครับเขาอยู่ในเทรนด์ของ Digital Asset ได้อยู่แล้วนะครับเราจะทำให้เราเห็นภาพเลยว่าการลงทุนในหุ้นที่เป็น Digital Asset Company เหล่านี้เนี่ยเหมือนเราจะได้ ผลประโยชน์ 2 เด้งนะครับเพราะว่า 1 เราได้ลงทุนใน 7 ธุรกิจแห่งอนาคตนะครับที่ล้อไปกับการโตของ Digital Asset และเรายังได้เสมือนเราลงทุนใน Digital Asset ทางอ้อมด้วยนะครับเพราะว่าแต่บริษัทเนี่ยเหล่านี้เนี่ยเขาลงทุนในเทรนด์คริปโตแล้วก็ Digital Asset แบบจริงจังนะครับมีการบันทึกลงในงบ กำไรขาดทุนแล้วก็มีภาพของการที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าเขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับก็คือแต่ละบริษัทเนี่ยเขามีความตั้งใจแล้วก็มีเป้าหมายชัดของทาง
อืม อืม
CEO และฝั่ง Management อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้คือโอกาสที่เปิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับ กลุ่มธุรกิจกลุ่มบริษัทในโลกของการลงทุนในฝั่ง traditional นะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับมันมีส่วนที่เป็น intersect กันละนะครับคาบเกี่ยวกันระหว่างการลงทุนใน Digital Asset นะครับซึ่งเราเรียกว่าบริษัทนี้คือโอกาสสำหรับการลงทุนใน Digital Asset Company นั่นเองนะครับในกลุ่ม 7 ธุรกิจอนาคตครับ
ค่ะ มีตัวอย่าง ETF ไหมคะสำหรับใครที่สนใจลงทุนนะคะว่าเอ๊ะ ETF ไหนที่เกาะกระแส Digital Asset บ้างรวมถึงความเสี่ยงและตอนนี้หลายคนก็เข้าสู่ตลาดนี้โดยอาจจะมีความรู้ความเข้าใจยังไม่มากนักนะคะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ภาพตรงนี้เดี๋ยวผมพูดเป็นในเรื่องของตัวอย่างเช่นเดิมนะครับขออนุญาตยกตัวสไลด์หน้าที่ 4 ขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับจริงๆตัวนี้อาจจะตัวอักษรเล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าผมพูดให้ฟังนะครับว่ากลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มของตัว Digital Asset Company โดยตรงเลยนะครับแล้วก็กลุ่มที่ 2 จะเป็น ETF ที่เกี่ยวกับเรื่อง Blockchain นะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมงแล้วว่าเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดนะครับในฝั่งของ ETF ที่เกี่ยวกับตัว Digital Asset Company นะครับจะมีประมาณ 4 ตัวนะครับก็คือ DAPP นะครับตัวแรกแล้วก็ SATO ตัวที่2นะครับตัวที่ 3 คือ BLKC นะครับแล้วตัวที่ 4 คือ KOIN ตรงนี้นักลงทุนสามารถลองเข้าไปหาข้อมูลได้นะครับเพราะว่าตัว ETF หรือ Exchange Traded Fund เนี่ยเรา search Google เข้าไปนะครับจะมีข้อมูลขึ้นให้อยู่แล้วสำหรับของแต่ละบลจ.นะครับที่เขามีการบริหารนะครับเราจะสังเกตดีๆนะครับว่ากลุ่มแรกเนี่ยนะครับ performance เขาเนี่ยยังขึ้นไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทนะครับเสมือนกับตัวโลก Digital Asset เลยที่ไอ้ความกระแสมันเพิ่งมานะครับในช่วงประมาณปี 2 ปีนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นบางธุรกิจเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีกำไรมากตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเห็นนะครับว่ามันมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงอยู่นะครับหลายๆหลายๆตัวเนี่ยเพิ่งเริ่มธุรกิจเท่านั้นเองนะครับเราจะเห็นตัว performance นะครับ year to date นะครับตัวกราฟด้านบนนะครับรูปด้านบนแล้วก็ตัว performance 1 ปีย้อนหลังนะครับคือ track ไปมากกว่านี้เนี่ยมันจะไม่มีตัว record เพราะว่าบางกองเนี่ยเพิ่งเริ่มนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มแรกนะครับเกี่ยวกับ Digital Asset Company นะครับกลุ่มที่ 2 ที่เกี่ยวกับ Blockchain จะมีประมาณ 3 ตัวนะครับก็คือ BLOK นะครับ BLCN นะครับแล้วก็ LEGR พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี Blockchain หุ้นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี Blockchain ตรงๆเลยนะครับอย่างตัว BLOK เนี่ย year to date performance นะครับแล้วก็ 1 ปี performance เนี่ยขึ้นมาประมาณ 100% นะครับก็คือค่อนข้างสูงมากนะครับอย่าง บางกลุ่มบางกองเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยว่า performance เนี่ยเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับเทียบเคียงได้กับตัว Digital Asset ตรงๆเช่นเดียวกันเลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นตัว Universe ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับแต่ไงก็ดีเนี่ยผมอยากจะเรียนถึงความเสี่ยงด้วยนะครับเพราะว่าในมุมของตัว Digital Asset เนี่ยที่เราทราบกันดีนะครับว่า ความเสี่ยงมันมีค่อนข้างมากเช่นกันนะครับอย่างน้อย 3 ประการที่นักลงทุนต้องทราบนะครับประเด็นแรกนะครับในเรื่องของความผันผวนนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วถ้าเกิดนักลงทุนท่านใดมีการลงทุนในฝั่งของ Cryptocurrency อยู่แล้วจะเห็นภาพนะครับว่าความผันผวนเนี่ยมันสูงนะครับมันมาพร้อมกับโอกาสแต่ว่าความผันผวนเนี่ยมากอันนี้เราต้องระวังนะครับซึ่งมัน apply กับกลุ่มหุ้นนะครับบริษัทที่ลงทุนใน Digital Asset ทางอ้อมเช่นกันนะครับจะยกตัวอย่างก็จะเห็นภาพนะครับอย่างหุ้น Tesla หุ้น MicroStrategy ที่ขึ้นลงภายในสัปดาห์เนี่ยเป็น 10% ก็เกิดขึ้นได้นะครับประการที่ 2 ในเรื่องความเสี่ยงคือเรื่องกฎระเบียบนะครับเราจะเห็นนะครับว่ากฎระเบียบหลายๆประเทศเนี่ยยังมีลักษณะ on and off อยู่นะครับอย่างในจีนเราจะเห็นเลยมีการแบนตัวการทำธุรกรรมคริปโตนะครับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งสหรัฐล่าสุดก็ทางกลต.สหรัฐเนี่ยมีการออกกฎเหมือนกันนะครับว่าผู้ที่ถือคริปโตเกินจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่ในแต่ละปีเนี่ยจะต้องเริ่มมีการรายงานสรรพากรแล้วนะครับตัวการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเนี่ยยังต้องมีการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆตามเทรนด์กระแสดิจิทัลที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องเฝ้าติดตามเช่นกันแล้วก็ประการสุดท้ายนะครับในเรื่องของตัว
อืม
valuation ของตัวบริษัทนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่แล้วก็อย่างตัวอย่าง ETF ที่มีการโชว์ให้เห็นภาพนะครับว่าบางครั้งบางบริษัทบางธุรกิจนะครับ มันยังไม่ได้มีกำไรณวันที่เราคุยกันในปัจจุบันนะครับยังเป็นธุรกิจแห่งอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ
อืม
valuation เนี่ยอาจจะมองว่าอาจจะแพงนะครับเพราะว่ามันไม่มีกำไรในวันนี้นะครับแล้วราคาก็ผันผวนตามที่เรียนในเรื่องความเสี่ยงประการแรกเช่นกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เหล่านี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่ให้นักลงทุนเห็นภาพนะครับว่าโอกาสมาพร้อมความเสี่ยงเสมอแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องเขาเรียกว่าต้องตระหนักไว้นะครับเมื่อเราก้าวเข้าสู่การลงทุนในฝั่งโลกของ
ค่ะ ค่ะ
Digital Asset นะครับ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะดรธนพลค่ะ
ขอบคุณมากครับดรธนพล
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นครับ
ดรธนพลศรีธัญพงศ์นะคะผู้จัดการกลยุทธ์การลงทุนฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน SCBCIO นะคะก็มาพูดชัดนะคะให้เราเข้าใจ Digital Asset มากยิ่งขึ้น
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ